สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามฝนเด้อจ้า อันนี้ก็คือป่ามันที่พ่อใหญ่ลาวปลูกไว้ กำลังต้นใหญ่เด้อจ้า นี่ก็จะเป็นอ้อย อ้อยอันนี้ก็สิมีหลายสายพันธุ์เนาะ เพิ่นจะปลูกไว้ ปลูกไว้เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นน้ำอ้อยเด้อจ้า น้ำอ้อยที่เขาเจ้าบดน้ำขายใส่ขวดเด้อจ้านี่ ลาวก็ปลูกประมาณปีหนึ่งอะจ้า นี่ใกล้จะพอปีแล้วเนาะ นี่ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศการดำนา กล้าที่ลาวตกไว้นะจ๊ะนี่ ปีนี้ยังดำนาอยู่เด้อจ้า ถ้าเพิ่นเฒ่าเพิ่นก็จะหว่านเอา เพิ่นว่า นี่จ้ะ สายพันธุ์หนึ่งจะพามาเบิ่งคนละสีเนาะ ต้นเพิ่นสิมีคนละสีเด้อจ้ะนี่ นี่สีหนึ่ง นี่ก็จะสีหนึ่ง อันนี้เพิ่นจะเอามาผสมกันเวลาเฮาเฮ็ดน้ำอ้อยขายเด้อจ้ะ นี่เฮาจะบดผสมกัน มันนี่ก็จะประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนะเด้อจ้ะ 2 เดือน 3 เดือนได้ บรรยากาศก็ครึ้มๆ จักหน่อย บ่มีแดดปานใดแล้วจ้ะมื้อนี้ บ่ได้จ้างคนเด้อจ้า เฮือนญิ๋งญิ๋งเอง ลูกหลาน พ่อกับแม่เด้อจ้านี่ น้องสาว น้องสาวกำลังดำ ลมก็แฮงแฮงเลยจ้ะนี่ อย่าดำห่างเด้อลูก หลานสาวคนสวย ยกกล้าไว้ เฮาก็จะแบ่งเอานะจ๊ะ น้องสาวลาวแบ่งเอา ดำนาซอยกันนะจ้า ลมก็แฮง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า